สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนอยู่แล้วครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้มาทานนะครับผม ผมจะมาเอาเนี่ย ไอ้ล้อเนี่ยออกนะครับ
เหี้ย
ซึ่ง
คัตเตอร์หักแล้ว
ผมตัดดุมมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมจะเอาเหี้ยนี่ออกนะครับแต่ผมไม่มีอุปกรณ์ครับ แต่ผมมีมีดคัตเตอร์อยู่อันหนึ่ง ผมทำอย่างเงี้ย ทุกคนว่ามันจะพอได้ไหมครับเนี่ยเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย นี่ซึ่งผมเล่นจน เลือดหยดหมดแล้วนะฮะ ไม่ออก เพื่อนผมบอกว่าเนี่ยวิธีนี้เด็ดสุด นี่ เตอร์เลาะไปเลยยาวๆนะฮะ ทุกคนคิดความคิดเห็น เป็นยังไง รอสักครู่นะครับ เราไปติดตามชมกันว่ามันจะสำเร็จไหม ทนรอดูกันหน่อยนะ ซึ่งผมได้ดูมาแล้วแหละ แต่ผมอยากเอาขอบมันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง J เจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนด้วยนะครับผม นี่แล้วก็มีอันนี้รออยู่ด้วยนะครับ จะเอาออกเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่มีที่งัดนะมีที่งัดเป็นแบบนี้ เป็นเหล็กเล็กๆเงี้ยลองดูครับลองดู เมื่อกี้มีดคัตเตอร์เสือกหักแล้วอีกครึ่งนึงแหละ ได้ครบรอบแล้วฮะครบรอบแล้ว